ได้เยอะไหมคะคุณป้า
ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ นึกว่าได้เป็นกอบเป็นกำหมดแล้ว ที่นี่เป็นที่ขุดพลอยนะคะ วันนี้ ได้มีโอกาสผ่านมาที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ ที่เนี่ยเขาได้เพิ่งได้ขุดเจอขุดเจอ เป็นเหมือนกับว่าแต่ก่อนอ่ะมันเคยมีแบบใหญ่ เคยมีแบบนายทุนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขุดกันจนพลอยหมดแล้วตอนนี้ก็คือเขาเริ่มมาเจอเขาเริ่มมาเจอช่วงแรกๆเนี่ยก็ประมาณเดือน ตอนเดือนสองเดือนได้ค่ะคนก็ค่อนข้างจะเยอะแต่วันเนี้ยคนก็อาจจะซาซาลงบ้างเพราะพลอยก็เริ่มหมดอะค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมีพลอยลักษณะสีแดงออกออกชมพูม่วงอะไรประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าทับทิมสยาม ตรงเนี้ยจะเป็นราคาดีแต่ค่อนข้างตอนนี้เม็ดใหญ่ก็แทบจะไม่มีแต่จะมีก็ประมาณมิลสองมิลอย่างมากก็ห้ามิลที่เห็นมานะคะอ่าแล้วก็มีโกเมนโกเมนนี้อาจจะเยอะหน่อยอาจจะเยอะกว่าแต่ไม่มากค่ะราคาก็อาจจะถูกลงมา ราคาพลอยก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดเม็ด อันนี้เป็น ชาวบ้านค่ะที่ได้ มาขุด มาขุดว่าอ่าพลอยยังมีหลงเหลืออะไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้ถือว่าซาค่ะถือว่าคนน้อยค่ะแต่ก่อนรถเยอะมาก เมื่อเดือนหรือว่าไม่ถึงเดือนนะคะ แต่ก่อนเยอะมากจริงๆ จนแทบจะไม่มีที่ ร่อนพลอยเลยอะ บางคนที่มาเมื่อกี้เขาก็บอกว่าไม่ได้เลยก็มีเหมือนกัน บางคนก็ จะขยันหน่อยฟุกหน่อยอาจจะได้เยอะ ถ้าเทียบตามน้ำหนักแล้ว ถ้าเป็นโกเมนเนี่ย ถือว่าเยอะพอสมควรนะ พันสองพันเนี่ย อาจจะไม่ถึงกิโลหรอก รวมๆน้ำหนักอะค่ะ แต่ถ้าเป็นพลอยอ่าทับทิมสยาม สีชมพูอมม่วงเนี่ย มันจะราคาประมาณ อ่าราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ มี ผู้รับซื้อพลอยอะค่ะคนหนึ่งเขาว่าไอ้ให้ดูประมาณที่น้ำหนักอาจจะ ประมาณไม่ถึงร้อยกรัมด้วยซ้ำ ก็จะประมาณห้าพันบาทอันนี้ถือว่าเยอะมาก ราคาสูงค่ะ
สำหรับที่ เขาหากันอยู่แล้วก็จะ จองเป็นที่ใครที่มัน นะ
อ่าเห็นเส้นแดงๆเนาะ
แล้วก็ขุดขุดหินเนี่ยออก ขุดหินออกก่อนนะก้อนใหญ่ๆแล้วก็จะตักเอาหินก้อนเล็กๆเอามาร่อนร่อนร่อนดูนะ
อืม
อ่าธุรกิจหนึ่งที่เกิดขึ้นมานี่ในที่นี่ก็คือ อันแรกก็คือตอนที่เราลงมาเนี่ยก็จะเป็นการขายกับข้าวขายน้ำขายอะไรง่ายนะให้คนมามาที่มาร่อนเนี่ยก็
อ่าใช่ ของกิน
ขายอันนั้นอันนั้นไม่มาร่อนด้วยแต่ว่าอันนั้นขายแบบเน้นกำไรเลยอันเนี้ยคนมาร่อนเนี่ยเสี่ยงดวงนะ
อืม แม้ค่าที่มาขายเขาก็ยังรับซื้อพลอยด้วยนะเพราะตอนนี้มันไม่ได้แบบว่ามีเม็ดใหญ่เยอะเขาก็เลยเอ่อซื้อได้ราคาที่ไม่สูงมาก
เออ เออ ก็ อีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย ตะแกรงตะแกรงในการร่อนนะครับแต่ว่านี่ ที่เขาทำเนี่ยก็คือจะเป็นกระด้งธรรมดาแล้วก็มาหาเอาแต่ตะแกรงจริงๆที่เขาใช้ในการร่อนพลอยเนี่ยจะใช้จากอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมนะ
อ๋อนั่นไงเห็น
อ่าแต่ว่าอันเนี้ย
ถ้ามองดีๆเขาจะเห็นอยู่
อ่าคนข้างหลังคนข้างหลังคนข้างหลังเนี่ย
เขาจะใช้อยู่
เนี่ยจะเป็นตะแกรงนะเนี่ย อันเนี้ยห้าร้อยบาทนะต่ออัน
อ๋อ
อ่า อันใหญ่อันใหญ่ประมาณแปดร้อยถึงพันนึงแหละอันเล็กประมาณห้าร้อยแต่อันเนี้ยไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็จะร่อนร่อนร่อนเนี่ยมันตะแกรงเนี่ยมันไม่เข้าสนิมนะ
อืม
แต่สำหรับคนนี้จะเป็นกระด้งที่สานจากไม้ไผ่ธรรมดานะครับอันนี้ก็ ลดต้นทุนอืม
อืมแต่ตะแกรงมันจะพอดีกว่า
อ่า
ละเอียดมอง
อ่าก็จะมี
มองได้ชัดกว่า
อ่าใช่ตะแกรงนี่ก็จะมีคนมาทำขาย นะ
ที่นี่เขาจะห่อข้าวห่อน้ำมาเลยบางคนอ่ะ คือจะอยู่แช่ได้ทั้งวันอ่ะ แล้วแต่ใครจะมาสะดวกมาช่วงไหนอ่ะประมาณหกโมงก็มาได้
อืม
จนถึงมืดเลยก็ได้ มาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวเลาะเลาะตามคลองไปเดินตามมาเลยค่ะ รู้สึกป่าอ้อยที่นี่ จะไม่ได้ผลผลิตนะคะทุกคนเดินมาทุกคน เป็นไงบ้างคะได้เปล่า วันนี้ได้เยอะไหมคะ
เจอแต่กากากมัน
อ๋อเป็นแบบเล็กๆใช่ไหม
โอ้
ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอยู่นี่มีอะไรบ้างนะคะมี มีพลอยอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีก็มี
ไหนอยากเห็นแบบคัดยังไง โอเมนแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องเอา ตักขึ้นมาแล้วมาคัดอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ
ต้องเอาประมาณเป็นกากมันเหรอคะ
ก็
เอามาร่อนแล้วก็เอาผลใหญ่ออกแล้วก็เหลือแต่แบบนี้
อ๋อ
อืมแบบพลอย
อันนี้คือ
แบบพลอย
แล้วขายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เหรอ มันจะมีโกเมนกับ
มีกระเมนกับพลอย
ทับทิมใช่ไหมสีอะไรอ่ะ
ค่ะ กิน กินไม่ค่อยมี
พลอยเขียวมันอยู่หาดไหนอ่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วใช่ปะ
อืม
ไม่ค่อยมี
เอาวันนี้มามาตั้งแต่เช้าเลยไหมครับเนี่ย
มีแต่พลอยแดง
อะไรเช้าค่ะ
ได้กันหรือยังครับวันนี้
ยัง
ยังเลย
จ้ะ
แล้วแต่ดวงอะเนาะ
ครับได้แต่
อืม
อ่า
ดวงโอ้หายาก
เออวันไหนดวงดีก็ทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วก็
ถ้าได้พลอยนี้ก็
ราคาดีเลย
อืม โอ้ เก็บ
แสดงว่าแต่ก่อนก็เอ๊ะเห็นเห็นมันมึงอะไรมาบูมอีกทีใช่ไหมคะ ช่วงแรกๆมาก็ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรคะเรียกคลองอะไร มีชื่อคลองไหมหรือว่าคลองหมู่บ้านไม่เฉย
เป็นแอง
คงอย่างนั้น
คลองแก่ง
ลอง เราไม่ได้เลย แล้วก็เรียน
ก็ค่อยๆขุดไปเนาะ
อืม แล้วก็ ไอ้หนึ่งนี่ ก็บอก
อืมใช่ใช่
อืม นี่นี่ที่สี่สายวันจริง
มาช่วงนี้ก็เผื่อฟุกกันแหละ
อืมเขาพูด
เพราะว่ามันก็ยังมีหลงเหลืออยู่
อืมมันมันร้อนมันมันก็จะสบาย
อ๋อต้องเอาเม็ดใหญ่ออกก่อนต้องเอาก้อนพวกใหญ่ๆออกเนาะ
อืม
แล้วค่อยดินออก
อืม อืม
คลองที่นี่มีหินเยอะเนาะ
อืม อืม
ถ้าได้มาก้อนหนึ่งนี่กรี๊ดเลย
อืม
<laughs>
ได้เรา ผมคือกับเรื่องอย่างนี้
ก็เห็น ข้างบนรับซื้อเขาบอกว่าเออเขาให้ดูพลอยสีแดงก็เห็นมีหลาย เออเยอะอยู่นะก็แสดงเขานะเขาว่าเอออันเนี้ยที่เขาบอกว่า รับซื้อ ที่รับซื้อที่ที่มีอยู่อะค่ะคือเฉพาะวันนี้ก็แสดงว่าวันนี้ก็ยังคนได้เยอะอยู่
ไอ้ดูที่จะได้ อากันเยอะ มัน ตัดลง
เออ
ทางเยอะมันมีหลายช่วง
หลอดคล้องมัน
อืม
อันนี้เขาแบ่งเขตกันไหมคะว่าแบบคนนี้คนนี้เอาตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่แดงฮะ
แล้วแต่ใครสะดวกเห็นแบบมี
เออแล้วแต่ใครสะดวกจะเอาตรงไหนในคลอง
เห็นมีเชือกสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ทางขามรถเขา
อ๋อ ก็คือ
ทางขามไปสวนฝั่งนู่น เขาไปโคมาทำทางแล้วเขาเลย ไม่ให้ไปทำตรงตัววางไอ้เชือกผูกเชือกถึง
อ่าอ่า แต่ไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะเรียก
ไม่มีตามคลองนี่มีแต่ของทำ
อ่า เออยังดีไม่มีอะไรอะไรแบบมา อย่างนี้เนาะ ขอเจอสักเม็ดสิ
ที่ดูถึงที่อ่ะถ้าคือจะมา
อ๋อร่อนไม้มันร่อนเออใช่ใช่นี่นะ
เออเอออืม อืม
เออเอาหนูเคยเห็นเขาประมาณนี้แหละได้ไหมนี่
อืม คือยังเป็นเรื่อง
สามารถบอกราคาได้ไหมเท่านี้หรือว่าต้องเอาเป็นแบบหลายๆก้อน
ยัง เออยัง
เออแต่เอาไปรวมกันเยอะ
อันนี้อันนี้ยังยังเป็นเงิน
อ๋อ นี่ไง อันนี้เขาเรียกไอ้
นี่เออเออ เขาเรียกอะไรล่ะไอ้พลอยมันกะกาดมัน
เออใช่ใช่เม็ดสีชมพูม่วงนี่แหละ
เออ
ทับทิมสยามแกบอกเขาเรียก
อืม
อยู่เนี่ยมันเนื้อดีเขาบอก
อืม
เออ แต่ตอนนี้ยังบอกราคาไม่ได้เนาะ ต้องขายกว่านี้
อยู่นี่แล้วแต่คนซื้อกับคนขายตกลงกัน
ครับ
ได้
ว่าราคาเท่านี้เท่านี้
ได้
พอใจจะขายเท่านี้
ใช่ใช่
ได้
เพราะว่าไปเคลียร์มันก็ได้เยอะอยู่แล้วเนาะ
อืม
เห็นเขาบอกว่าโกเมนน่ะเยอะ อันนั้นได้ปะ ดูไงอ่ะ
เละเละมันมองถึงเผ็ดลอยนะ
<laughs> หนูดูมันก็เหมือนไฟอะ
อืม เออมันก็เมนขนมอ่ะ
อืม
อืมมันซอยเนาะ
เอามาไว้ก่อน
อืม
แต่มันใกล้เคียงกันนะเนี่ย
อืม
เพราะหนูเห็นมันออกชมพูชมพูอยู่ ที่เขาให้ดูอ่ะ แต่ดำๆนี้ไม่ใช่เนาะ
อืมมันดำแฉะมันดำเป็นเป็นแร่แหละ
เออมันก็สวยดีนะวาวๆดี
อืม
สอดส่องหลายสายตาดูแล้วเนี่ย แต่ว่านี่มันต้องแบบมีเล็ดลอดบ้างอะเนาะ
อืม
เล็ดลอดจากสายตาดูดิเม็ดมัน
อืม
ทั้งหลาย
อืมแต่นะมันจะออกแต่แยกก็เป็น
กล้องใส่แสงแดดนิดๆใช่ไหมให้มันออกวาว
อ่า เยอะใหญ่ที่มันชอบ
ๆเออ <laughs> อยากได้มาซะแบบโอ้โหก้อนหนึ่งเลย
อืม
นี่เป็นชาวบ้านที่นี่เลยใช่ไหมคะ
จะมีหมู่อื่นก็มา
อยู่ไหนกันคะ
อยู่นู่นอยู่ทาง ไม่เจอนู่นเลย
ทาง ทางอำเภอเหรอคะ
เออ อยู่ที่เธอน่ะไปอยู่ทางคูนตำบลที่คูน
อ๋อ
ตำบล
ช้างคูน
อ่า
ที่ผ่านมาเนาะ ไม่นานก็ยังเห็นมีโต๊ะมารับซื้อเลย
อืม
วันนี้แบบซาละ
เออ
แต่เม็ดเล็กมากเนาะ
มองจะเห็น
เออ ไม่แน่นะหาอีกรอบอาจจะมีก็ได้นะคะไม่ถึง <laughs> นี่เป็น คนที่มาขายของกิน ของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่วันนี้คนไม่เยอะก็เลยอาจจะขายไม่หมดเนาะ เอามาขายจากที่บ้านเนี่ยทำมาขายเอง โอ้
เอาโกเมนไหม
เออ
โกเมนไม่ละสองร้อยซื้อไปฝากเพื่อน
ไอ้ยะ
เนี่ยแถมให้เม็ด
อันเนี้ยอันเนี้ยเม็ดเท่าไหร่
อันเนี้ยเหรออันนี้เขาปล่อยมาสองพัน
โอ้
ไหน
อืม
เม็ดเดียวนี่นะไปเราชิ่ง
เฮ้ย เมื่อวานเขาขายได้สองหมื่นห้า
เม็ดนี้เหรอ
เขาได้คนเนี้ยเจ้าเดียว
เออ
อ้าวทำไม
สามเม็ดเลย
เนี่ยเจ้าเขานี่แหละ
แล้วก็ห้าหมื่น
แล้วทำไมได้สองพัน
อันนี้อันนี้มัน
เอ้าอันนี้มันสีมันไม่สวย
ไหนดูชัดๆหน่อย
อ๋อ
อ๋ออันนี้เขาขาย
ขอดูหน่อยนะ
นั้นอันนั้นที่ขายไปอ่ะห้าหมื่น
ก็
ขอดูขอ
อ๋อ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเขาเอาเคสเขาบอก
ดูต้องซื้อโกเมนด้วย
มีตังค์ยี่สิบบาทได้อะไรบ้าง
อือหือได้ใจหนูไปเนี่ยยี่สิบบาทเอาไปเลย
<laughs> โทษนะคะ
อืม
เอ้าอันนี้ไม่ใช่โกเมนใช่ไหม
ขนาดไม่สวยยังเม็ดใหญ่เลยดูขนาดไม่สวยยังสีสวยขนาดเนี้ยขนาดขนาดไม่สวยนะ
ไม่ใช่อันเนี้ยพลอย เมื่อกี้เขาขายไปนิดเดียวหกร้อยถามเขาดู
อ่าขายไปแล้วหกร้อยเมื่อเช้าอ่ะ
นิดเดียว
เม็ด
เออ
เมื่อตอน
เล็กๆเท่า
อัน
เออ
สองสองมิลเหรอ
นี้อันนี้อันนี้ทำอันนี้ทำได้ใหม่ อันนี้มันทำได้ใหม่เนี่ย
อันเนี้ยล่ะเม็ดเท่าไหร่อะคะประมาณเนี้ย
อันนั้นยังไม่เป็นเงิน ยังไม่เป็นเงิน
ประมาณประมาณร้อยกว่าบาทยังขายก็ไม่เกิน
เอ้าเหรอมันทำไมอะ
มันเอาไปเจียไม่ได้
หกสิบเจ็ดสิบบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
มันยังเอาไปเจียไม่ได้
อ๋อ อ๋อเขาต้องมาส่องดูอย่างนี้ใช่ไหมว่าแบบใส่น้ำไม่
อืม จะมันเจียได้แต่มัน
เขาสับเทออกเออเทออกจากมือแล้วก็มาดู
คนคนเจียมันเจียได้ เพราะเขามีเขามีวิธีเจีย
เออ อันเนี้ยก็แสดงว่าน้ำดีอยู่
เมื่อเช้าขายไปแล้วชิ้นหนึ่ง
โอ้ถ้าน้ำดีแบบนี้
ใช่อ่ะไม่ใช่น้ำดีกว่านี้ มันพูดตรงๆเลยว่า มันแตกหน่อยนึงเนี่ย
เนี่ยน้องเนี่ยมันแตก
แต่ว่าพี่ไปทำเนี่ยได้เต็มเต็มเลย พี่เอาไป
อันนี้ก็คือทับ
นี่นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้พลอยแต่มัน
พี่ซื้ออย่างนี้นะ
มันติดไอ้นี่มันติดไอ้สนิม
เนี่ยของแท้ ต้องดูเป็นด้วยนะ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราต้องไปเจียออกใช่ไหมครับ
จ้าต้องไปเจียออก เนี่ยนี่เจียได้เนี่ย
แต่นี้ก็คือไอ้ทับทิม
ไม่ใช่ บอกว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วอ่ะ
ทับทิมจ้ะนี่ทับทิมสองชิ้น
ทับทิมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไปซื้ออย่างเงี้ยไปให้ร้านทองคำยังดีกว่าไปซื้อสด
จ้ะ อันนี้ทับทิมแต่มันมีโกเมนอยู่ชิ้นชิ้นชิ้นเล็กๆโกเมน
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นโกเมน
ก็คือส่วนมากจะอยู่ด้วยกัน
ซื้อสดพี่ซื้อไม่ได้
อันนี้ อันนี้เป็นพลอย แต่ว่ามันติดสนิมอยู่หน่อยนึง
อ๋อ
ทำแล้วอ่ะ
ถ้ามันอยู่ในร่มมันไม่ค่อยแดง
ครับ
ไหนมาเทียบดิ
นี่ นี่
อันนั้นอันนั้นไม่มีราคาหรอ <laughs> อันเนี้ยสองพันเลยใช่ไหม
มีเนี่ยมีอันนี้มีไหนดูดิ
ขายโกเมนได้
อันนี้เป็นพลอยม่วง
อันเนี้ยโกเมน
อืมเนี่ยแหละที่เขาไปทำแหวนกันน่ะ
โอ้ มันแตก
เม็ดละพันน่ะ
มันก็สวยนะ
ก็สวยดิ
เออทำไมมันราคา
อืม
อันนี้มันกลมเลย
มันต่างมากเลยอ่ะ
เอาอันนี้มันยังไม่ไปเจียไง
อ๋อ
ถ้าไปเจียแล้วมันก็แพง
เออ
เอ้าเหรอ
ถ้าเขาไปเจียแล้ว
เออใช่อยู่นะมันเจียแต่อันเนี้ยดูดิต่างกันมากเลยสองพัน
เนี่ยอันนี้ก็อยู่ อันนี้ประมาณอยู่อยู่
อันนั้นเป็นพลอยแดง อันนี้เป็นพลอยโกเมน
อันนี้สองพันเออว่ะมันออกแดดสวย
อันนี้หาง่ายกว่าอันนี้หายากกว่า
อันนี้ประมาณอย่างซื้อก็ไม่เกินร้อยกว่าบาท เนี่ย
ทั้งหมดหรือว่าเม็ดหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งหมด
อ๋อ
จ้า
อ๋อ
เพราะมันอันนี้เนาะ
อืม
รีบเก็บรีบเก็บ <laughs>
อันนี้โกเมน
โกเมนสวย
เอาไปทำแหวน เอาไปทำแหวน
ก็อยากได้ไหม
ไม่รู้ทำไม่เป็น
เอาเลยพี่ แถมให้เม็ดหนึ่ง
สองร้อยละเม็ดหนึ่งอ่ะ
ไม่แพงหรอกนะไม่แพงหรอกนะ
อ่าเม็ดหนึ่งสองร้อยไม่แพงนะ รอดด้วยพี่สองขึ้นสองขึ้นฟ้าเนี่ย หนูจะสอน โทษนะ
มามาเลย
อ่ามันเป็นเป็นสีน้ำปลา
ยังไงอะ
เนี่ย รอดไหม
รอด
ไม่แตกด้วยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าพลอยโกเมน
โกเมน
อ๋อ
เห็นไหม
โกเมน
แต่มันจะสีออกแดงๆด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็มันเป็นพลอยเหมือนกัน รอดไหม
รอดอยู่
ถ้าพี่ไปซื้อ
อ๋อ
บางทีมันตึ๊บเลยนะ
อันนี้แพงเดี๋ยวนี้แพงแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้มันแพงอันเนี้ย
แพงแล้ว
เดี๋ยวนี้อันนี้มันแพง
ดูดิ
พี่ซื้อไม่ได้หรอกสองร้อยมันรอดอย่างเงี้ย
โกเมนโกเมน
จริงๆ
เออสวยดี
แล้วมันกลมด้วยพี่ไปไปเจียไปกิ้งนิดเดียวเองพี่ได้แหวนวงหนึ่งละ
อืม
วงหนึ่งพี่ไปซื้อตั้งกี่พัน
โอ้หลายพันไปเจี
เหรอโกเมนนี่
ใช่
ยมแล้วหลายพันหลายพันโกเมนก็แพง
แพงเลยใช่ไหม
พลอยมันก็แพงไปอีกลูกอย่างนึงโกเมนนี่ไปเจียแล้วมันจะสวย
พี่ก็เห็นพี่มาเอออยากได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเจ้าถิ่นก่อนเผื่อว่า เขายังไง เขามีให้ไหม
โกเมนตัวนี้โกเมนแพง
ไม่แตก
สวย
เนี่ยเขาเรียกว่าแท้แต่ว่าเขาติดตามมันจะหยาบไม่ละเอียดเลย
แล้วค่าเจียเขาจะคิด
ไม่เหมือนกัน
โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอก
ค่าเจียไม่แพง
ไม่สามสี่ร้อยสองสามร้อย
ไปขายแล้วเป็นพัน
ใช่
ก็ยายยายน่าที่ขาย
ให้ร้านทองอะเจียให้แล้วก็
บอกที่จันมีร้านเจีย
เจียให้เขาเจียแล้วก็ใส่แหวน
สวย
ไม่งั้นก็จี้ส่วนมากผู้หญิงก็จะไปทำเป็นจี้
แม่เมื่อกี้
ทำเป็น
เจอพวกนั้นเรียนนะมีโอ้โหเล่น
ก็ทำสร้อยคอก็สวยโกเมนอะทำสร้อยคอก็สวย
มันออก เออมันมันมีลูกเล่นเนาะออกแดงๆด้วย
มันก็ของแท้ถ้ามันของปลอมมันก็มืด
เจียแล้วมันจะสวย
มัน
มันมันเป็นแร่ธรรมดาเลยใช่ไหมเป็นพวกอันนั้นอะ
อันนี้ไม่พี่เขาแร่ก็ต่างหากนะพี่
แร่มันดำ
แร่มันดำไม่ทะลุ
แร่มันไม่มีไม่มีค่าหรอก
แร่เอาไปทำอะไร
อันนี้เท่าไหร่
พันหนึ่ง
แพงจังรับซื้อเหรออันนี้รับซื้อเหรอพันหนึ่งเนี่ยหรือว่ายัง
ไม่ของแฟนหนู
อ๋อ
พวกเขาเขาจะ
ถามหัวหน้า
เก็บไว้
หัวหน้าแกซื้อเท่าไหร่อะตัว
กว่าจะทำได้พี่ตั้งกี่เดือนพี่
อืม
กว่าจะร่อนได้นะมันตะแกรงหนูก็ขายเนี่ย
ขายตะแกรงด้วย
อ่าตะแกรงก็มี
ตะแกรงนี้ขายราคาเท่าไหร่
นี่ไงตะแกรงอันนี้
อืม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอาเอา
แล้วตะแกรงอ่ะ
ตะแกรงสามร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้ลูก
ที่อื่นเขาขายห้าร้อยกับสี่ร้อยนะ
กระป๋อง
จริงๆอืม
สิบสี่บาท เบอร์สิบเบอร์สิบสี่ไม่ใช่สิบสี่บาท
โตไป
เรียกเม็ดเดียว
เม็ดใหญ่นะ
เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ก็มูนั่นล่ะ
เม็ดเดียวนะ
ขี้แร่บ่มันขี้แร่บ่น่ะ
เอออันนี้ส่งคืน
ขี้แร่นั่น
บ่เป็นพลอยบ่มีพลอยดอกอยู่เนี่ย
อันนี้แลมั้งเนี่ย
เออขี้แร่
โอ้ยก็เม็นแล้วยายเอ้ยขี้แร่อีหยังแดงยิ่งครึ่ง
ซุ่มนี่ขี้แร่ไอ้เม็ดใหญ่ๆอยู่เนี่ย
นี่ลุงเราได้บ่ละพ
โอ้โหนี่พลอยด้วยเนี่ยเอาไปสามร้อย
อ่ะดูหน่อย
ขี้แร่
เอาไป
แร่ขี้แร่
โอ้
ขี้แร่
ได้เมื่อนี่สิเนี่ย
แล้วไปทำอะไร
อันนี้ลังก็
เขาไปทำที่โน้นลูกทำไอ้เขาไปทำที่มองมันเป็นไอ้ที่ตะกเม็นต้นล้วนแถวโน้นน่ะพลอยมีหน่อยน่ะเขาได้กระเม็นใหญ่มาก
นั่นบอก
กันดูนะเออน่ะ
อันนี้
เนี่ยเขาเมนคลองมันสวย
นั่นแหละลูกกันน่ะ
นี่ก็เมนคลอง
เออสวยเนี่ยก็ที่ได้ของฉันว่า
เออจะไปสลายได้ขายได้ก็ดีแล้วแหม
ว่าอย่างนั้นไป
ซื้อไว้นะขายนะอ่ะ
อันนี้คืออ๋อ
เมนที่ป้าเห็นเอามาเบิ้งดูล่ะพลอยน่ะ
อันนี้ก็เมนคลอง
งามอ่ะหลายค่ะเลย
ไปกระซิบกระซาบกันเอามาให้ดู
เยอะอะ
เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ได้
โกเมน
ลงไปไหนกันน่าไปเจียขายได้ไร
เอามาดูบ้างลูก
ไม่ได้เลยไม่ได้พอจงพอเจอก็
อะไรของมึง ไหนลูก
ไม่ได้เลยโอ้อยากขายจะตายหา จะเอาไว้ทำอะไร <laughs> จะได้ไปซื้อกางเกงตัวใหม่ กางเกงเก่ามันขาดแล้ว
ซื้อแมงตัวห้าสิบบาทก็ใช้ได้สบายอยู่แล้ว
แม่ป๋า
จะพูดเลยป๋าจะใส่ตัวตั้งสองพัน
เอาไอ้นุ่มลูกสาวซื้อมาให้ แล้วซื้อแมงตลาดนัดสี่สิบห้าบาทสี่
จ้ะ
อยากเห็น
นั่นแหละสวยแต่
เอออันนี้พ่อแม่นเอาคืน
โอ้ลุงละเพิ่นไปเฮ็ดคอมเมนต์ได้ตลอดเลยเว้ย
เม็ดเท่าไหร่นะเนี่ย
ไปน้ำจากมือก้อนป้ามุรกล้าไปบ่ยัง แต่จิมยังบ่ดีปวดท้อง
คอมเมนต์มันแตกเปิดคอมเมนต์ทางนี้แปลกเนาะ สีดี
งามดี
อ๋ออันมันรอด
เนาะ
สีดี เท่าไหร่
ขายเลยแปดร้อย ถูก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 อีก
ห้องอีกแล้ว
คิดดูตั้งแต่ซื้อที่แรกหัวละห้าสิบห้าสิบไรมึง
ทายเอาลูกทายเอา
ขายให้ใครเนี่ย
ทายไปเพื่อน
ฮะ
หืม
ไปขายใคร
ก็บลูตั้งแต่ที่แรก โอ้ยเป็นกากน้อยเดียว
เถียงกันยังที่เราสองคนเถียงกัน
สองร้อย
บ่ จำหาร้อยบ่ขาย เอาอีหลี
สองร้อยที่แพงไง
อืม มาตั้งทีหาหัวใหญ่ๆใส่ไว้
หัวใหญ่ใส่อีก เอาหัวใหญ่ใส่อีก เอาหัวใหญ่เลย
เอาบางใหญ่นะบ่ถูกทหารดิ
ถูกใหญ่เอาไว้ไป ไปพาเครื่องคิดว่ามันเหลืออยู่ประมาณ
ว่ามันแตกดิ
มันแตก
ป้าไปพุดไอไปรอดอยู่ใส่บ้านจัน
ทั้งร้อยนะห้าร้อยอ่ะ
บ่
ฮะ
อันนี้สองอันนี้สาม
หลายบ่ทางบุญ คนหลาย
อันนี้ห้าร้อย
มีอยู่คือกันล่ะมีอยู่
แต่มันน่าสิแบบหลายกว่านี้เนาะ
ห้าร้อย
หลาย
ติดเป็นเอารวมไว้ก่อน
บ่อันนี้เฉพาะมือเดียวเลยป่ะจ๊ะ
อย่างนี้
อ๋อ มันว่ามือเดียวคือสิหลายค่ะ เออ
ติดก็ติดกันหนักๆหน่อย ติดสามร้อยสี่ร้อย ถ้าขายก็มาเลยห้าร้อย
บ่
อันใด
รวมทั้งควายทั้งเลี้ยงนะ
มาเลย
สักสักน้อง น้อง
เฮ้ยตกแล้ว
อีกเม็ดแล้วนะ หนูเก็บที่เออ หวานหน่อย เดี๋ยวของตาจะหายหมดอีก
เดี๋ยวก็จะได้เม็ดนี้แทน
เออ
<laughs> สวยอะ ระยิบระยับมากเลยอะ
ว่าเอาถาด
ลุงขอทานหน่อยดูพลอย โอ้จะเสี่ยงหลายค่ะ
อันนั้นหาเมือน
พูดยังบ่ได้ถามราคามัน
คนไหน
บักลาจักบาทเท่าไหร่เนี่ยครับสามร้อยโอ้คือคักคือแน่แท้เนาะสามร้อยนี่เนาะ
กว่าจะได้เดี๋ยวไม่เท่าเด้อ
โอ้ยมันบ่แดง
มันถูกโพดเพิ่นว่า
อืมมันถูก มันบ่แดงลูกเนาะ
ถ้ามองใด
ในคลองนะยายครับ
เฮ้ยงามเลย
ให้เขาตกลงก่อนค่อยมามาเถียงกันอีกมาเถียงกันเรื่องหลังคาอีกสองคนเนี่ย
บอกใกล้ๆขายละ
ก็นั่นแหละ
กล้องขยายมันเม็ดใหญ่ๆหนู
ต้องทำให้มันเม็ดใหญ่ๆใช่ไหม
ขยายมันเม็ดใหญ่
เนี่ยมันไม่แดงด้วย
ใจก็ขาย
บอกเท่าไหร่สิลืม
สามร้อยเองไม่ได้บอกแพงอะไรเลย
ร้อยหนึ่ง
ไม่ขายครับ
ร้อยห้าสิบ
เอา
สองร้อย
อ่าขาย
เนี่ยถึงใจบ่ล่ะต่อพอยอ่ะ
สองร้อยก็ขายใช่ไหม
มันว่าแดงนะพองเนาะ เนาะ ซื้อมันไป ซื้อทุ่นซื้อทุ่น เดี๋ยวได้เม็ดเอามาให้ดู
เดี๋ยวได้ให้ดูแล้ว
ไม่ใช่ให้ดูเม็ดนะครับ
คนทำมันนี่เนาะ
เออก็เลี้ยง
เม็ดตายเลย
เลี้ยงจนขาจะขาดแล้ว
เยี่ยม
ขาจะทางแล้วเนี่ยบ้าเนี่ย
อ่านี่ร้อยนึง
ป้าได้หลายหมื่นแล้วเนี่ยวันนี้
ลูกยังไม่ได้ขายไม่รู้ลูกผีลูกคนเนี่ย
เอาหน้า
ขายบ่มาเลยเนี่ยๆ
รอช่วงเก่ง
ใส่ถุงนี้
รวมกันเมื่อกี้ได้เท่าไหร่คะ
มันหยาบแต่มันบ่แดง
แดง
คือให้เพื่อนไปยังหุ่นเอาเพื่อเขา
เอาไว้ก่อน
เม็ดนะ
มูลค่าสิบร้อย